นักแสดงตัวท็อปยังไม่ช่วยต้องทำยังไงถึงจะดี เปิดห้าละครดังทุ่มทุนสร้างเวอร์วัง แต่ไม่ปังอย่างที่คิด ทำเรตติ้งตกโดนวิจารณ์สนั่นแรงเงาสองทำเอาคอละครที่ติดตามภาคต่อของละครแรงเงาทางช่องสามที่เคยประสบความสำเร็จเมื่อเจ็ดปีที่แล้วต้องผิดหวังไปตามๆกัน เพราะเมื่อละครแรงเงาสองออนแอร์ไปสองตอนแรกก็เจอกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักทั้งเรื่องบทที่ไม่สมเหตุสมผลพล็อตค่อนข้างเชยรวมไปถึง acting ของนักแสดงที่หลายคนมองว่าดูเล่นใหญ่คาแรคเตอร์ของตัวละครดูไปคนละทางกับภาคแรกโดยเฉพาะบทมุนินที่ภาคแรกดู strong มากแต่ภาคนี้กลับดูอ่อนแอ บ่วงนฤมิตเรียกว่าพังทั้งกระแสและเรตติ้งแบบสุดๆสำหรับละครบ่วงนฤมิตทางช่องสามนำแสดงโดยโอม อัชชาและแมท ภีรนีย์ยิ่งก่อนหน้านี้นางเอกของเรื่องอย่างแมทก็เจอกระแสดราม่าเรื่องคบหาดูใจกับไฮโซหนุ่มสงกรานต์ เตชะณรงค์เลยยิ่งเกิดกระแสแอนตี้ว่าจะไม่ดูละครที่มีแมทแสดงด้วยซึ่งน่าจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ละครเรื่องนี้ถูกวิจารณ์อย่างหนักเลยเถิดถึงขั้นถล่มคอมเมนต์ ไอ จี ผู้จัดอย่างไก่วรายุทธว่าจะไม่ดูละครเรื่องนี้เพราะแมทมาแล้วสงครามนักปั้นแม้ละครสงครามนักปั้นทางช่องวันสามสิบเอ็ดจะได้สองนักแสดงและนางแบบตัวแม่ลูกเกดเมทินีและบีน้ำทิพย์แสดงนำก็ตามแต่ดูเหมือนกระแสจะไม่ปังอย่างที่คิดเพราะชาวเน็ตที่ติดตามละครเรื่องนี้มองว่าเพราะละครเรื่องนี้น่าจะเป็นสงครามแย่งผู้ชายมากกว่าเป็นสงครามนักปั้นบ่นเสียดายที่มีโอกาสเห็นซุปตาตัวแม่ลูกเกดบีปะทะเชือดเฉือนกันแต่ไม่กี่ฉากต่อตอนเพราะเนื้อเรื่องส่วนมากจะโฟกัสไปที่เด็กในสังกัดโมเดลลิ่งแย่งผู้ชายกันมากกว่านางมารเป็นอีกหนึ่งละครที่มีกระแสฮือฮามากเช่นกันสำหรับละครรีเมคนางมารทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า เพราะงานนี้คู่พระนางไนกี้นิธิดลและจักรจันทร์อัมคำสิริจัดหนักจัดเต็มเลิฟซีนชนิดถึงพริกถึงขิงซึ่งไนกี้เองก็ยอมรับว่าเป็นบทที่ค่อนข้างแรงที่สุดในชีวิตการแสดงเลยทีเดียวด้านจักรจันทร์บอกว่าเล่นไปตามบทบาทที่ได้รับเพราะในเรื่องตนและไนกี้เคยรักกันเมื่อพันปีที่แล้วและรักกันมากถึงขั้นยอมเพื่อปกป้องรักแท้แต่ก็มีหลายกระแสมองว่าด้วยฉากเลิฟซีนที่ค่อนข้างแรงและออกอากาศในฟรีทีวียุคดิจิตอลหัวใจศิลาขึ้นแท่นเป็นพระเอกละครเต็มตัวเรื่องแรกสำหรับต่อธนภพโดยประเดิมบทพระเอกในละครรีเมคหัวใจศิลาทางช่องวันสามสิบเอ็ดประกบนางเอกสาวเฟิร์นนพจิราแม้ความหล่อออร่าของหนุ่มต่อจะทำเอาสาวๆใจละลายและเนื้อหาละครที่แม้จะสนุกจนหลายคนติดกันงอมแงมแต่ก็มีคนวิจารณ์ว่าพล็อตละครโบราณมากเหมือนละครไทยเมื่อสามสิบปีก่อนและรำคาญบทนางเอกของเรื่องที่คอยสร้างเรื่องต่างๆเพราะความกตัญญูและความซื่อจนบางทีดูไม่ฉลาดนี่แหละ